เออเอาจะคล้องได้บ่จะคล้องได้บ่
เอา ช้างต่อช้างต่อตามครับตามนะครับช้างต่อครับ
เออมาแล้วนะคะช้างมาต่อแล้ว
ตามนะครับวิ่งตามช้างต่อวิ่งตามช้างป่าที่
จะไปคล้องช้างตัวเล็กนะคะงัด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 
น้องหนูๆนะครับนักเรียนเนาะอาจจะเข้าไปเล่นกับช้างท่านนี้นะก็ให้ทุกท่านนะครับฉากนี้ระมัดระวัง
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ อ่าเออใช่เริ่มซ้อมเต้นแล้ว
นะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับว่า
ในสนามนะคะตอนนี้นะคะ
ที่ลงไปนั้นนะครับเป็นอะไรถ้าช้างเชือกไหนนะครับเด็กเข้าไม่ได้คนเข้าไม่ได้ฝากควานช้างนะครับบอกด้วย
เต้นกันใหญ่เลยเพื่อน โอ้เชือกไหนมีความสามารถแบบไหนนะคะ
นะครับอย่าให้เขาเข้าใกล้เนาะ
โชว์ได้เต็มที่นะคะ
นะครับแต่ผมเชื่อว่าช้างทุกเชือกก็น่าจะ เล่นได้ทุกเชือกนะครับเข้ากับคนได้ทุกคนนะครับ
เออเลิฟลี่ทั้งกินทั้งเต้นนะคะเออเออเออ โอ้ปลากันแย่งโอ้บ่แม่นปลากันแย่ง
เล่นไปครับจนกว่าเขาจะรำเสร็จนั่นแหละ
กาละมังนะคะน้องกาละมังเต้นเนี่ย เลิฟลี่เลิฟลี่ส่วนสาวปีเรานะคะนู่นอยู่กับอัน พูนโบมงห่วงนะคะ
สำหรับ พอรำเสร็จตรงนี้เสร็จเนาะดนตรีจบนะครับต่อไปก็จะเข้าเกี่ยวกับพิธีการ
อยู่กับพี่ขวัญเมือง
คล้องช้างนะครับการโคมช้างเนาะนะครับอาสารประกำ
ต่อไปจะเป็นฉากของช้างนะคะฉากของช้าง
เล่นไปครับทาง เอ็ม ซี ได้เปรียบเลยนะ
นู่นนะคะสาวปีโบสีม่วงม่วงอยู่พุ่น
นะครับใครจะเข้าฉากนะครับประกาศ นะครับ
ผู้บ่าวหุ่มรอมไปหมดแล้ว
กรรมการจะมองท่านนะครับว่าท่านเก่งขนาดไหนนะครับในถ้วยความสามารถนะครับ ตัวนี้ยังไม่ให้แต่งตัวนะครับเป็นช้างเพียวๆช้างเปล่าๆเรานี่แหละเนาะนะครับ ช้างต่อใน
อ่าทองคำคือเต้นดีทวะพุดอะพุดอะ
เอกสารได้ไปไหม รีบยกเลยครับ
พุดอะ เออพี่ทองคำไหม เออ เออเออโอ้
ช้างต่อเราจะมีแบงค์ห้าทองแบงค์นะครับทองคำนะครับบัวเงินกำไรทองน้องดาจันเพจันเพิ่มทรัพย์กล้องมองคำสาว
ปั่นจักรยานปั่นจักรยานเออ เฮ้ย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 ต่อไปจะเป็นช้างคล้องนะคะช้างคล้อง
นะครับ วันนี้ไป
ช้างคล้องจะออกมานะคะ
ไป นะครับ กว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ช้างต่อออกมาแล้วนะคะช้างต่อ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ของบ้านต้นตระกูล แล้วทำพิธีเซ่นไหว้ผีเจ้าของบ้านต้นตระกูลในโอกาส
เร็ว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 สาวไปแล้ว
เริ่มทยอยออกมาแล้วนะคะช้างต่อ
ต่างๆ อยู่
ของช้างป่าเพิ่นว่า
มีงานสำคัญสำคัญเสมอ
เอาเร็วเร็วเร็วสาวจบแล้ว เนี่ยแน่ ปลายการแก้กันเนาะเวลาล็อก
แล้วไปแล้วช้างคอง
จะเรียนสาวรอนะครับจะเรียนสาวรอนะครับ เนี่ยอ่ะเปิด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  หยุดอ่ะเอ๊ะไปตามเขาหยุดหยุด
ฉากฉาก ฉากของช้างนะคะ
อ่ะ อ่ะตอนนี้พ่อหมอช้างนะครับและแม่บ้านนะครับเตรียมความพร้อมเรียบร้อยที่ศาลประกรรมแล้ว
เอ่อช้างหมอบรับหนังประกำนะคะ เพื่อที่จะมาคล้องช้างน้อยนะคะ ตอนนี้นะคะหมอบรับหนังประกำแล้ว
หมอบลงครับแล้วก็ท่านต้องหาควานช้างท่านนะทุกเชือกต้องมีควานด้านหลังนะครับเพื่อไปยกหนังประกำขึ้นหลังนะครับอ่าตอนนี้ขึ้นหลังนะครับขึ้นหลังแล้วอ่าลุก
อ่า
ลุกลุก
สมมุตินะคะ สมมุติว่าได้เชือกคล้องขึ้นหลังแล้วก็
อย่าเสียงดัง นะครับอ่าหนังประกำขึ้นหลังช้างแล้วลุกได้แล้วนะครับ
เตรียมตัวลุกขึ้น นะคะ แล้วต่อไปก็จะมีช้างเด็กเข้ามานะคะ ก็จะเป็นคล้องช้างนะคะ
ว่างนะครับช้างป่าเอาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้คือทีมงานช้างป่านะคะ
เร็วเร็วเร็ว
ช้างตัวน้อยนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็ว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 
โอ้ โอ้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 ชีดิ้งไงงอง เออเออเออแล่นตะเลิดเนาะ เอ้ยเอ้ยเออเออ ไปแล้ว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 แสนคูณแสนคูณแสนคูณว้า
วิ่งไปวิ่ง
เออเออเออ
เอาแล้วตาม
แสนคูณนะคะแสนคูณ
เลย
เออเอาจะคล้องได้บ่จะคล้องได้บ่
ตาม ช้างต่อช้างต่อตามครับตามนะครับช้างต่อครับ
เออมาแล้วนะคะ ช้างมาต่อแล้ว
ตามนะครับวิ่งตามช้างต่อวิ่งตามช้างป่าสิ
จะไปคล้องช้างตัวเล็กนะคะ เชือกไหนจะได้บ้างนะคะ
วิ่งเลยครับวิ่งไปวิ่งไปเร็วๆสามรอบใหญ่ๆกว้างกว้างไปช้างป่ากว้างกว่านี้นะครับกว้างกว่านี้หน่อยกว้างกว่านี้หน่อย
โอ้ยฝุ่นตลบเลยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวน้อยๆเล่นน้ำพอแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่งให้เต็มสนาม วิ่งให้ได้เต็มสนามนะครับ วิ่งให้ได้เต็มสนามวิ่งเลยครับวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเอารอบนี้จับคู่จับคู่เรียงคู่ หาคู่หาคู่
อ่าหาคู่แล้วเอ้ยเชือกในคล้องได้บ้างนะคะ
หาคู่
มาดูเชือกในคล้องได้บ้างเอ้
จับคู่ได้คู่หรือยัง
ย
ได้คู่หรือยัง อะไรคู่แล้ววนไปอย่าหยุดอย่าหยุดช้างที่ไม่ได้คู่ออกแต่ช้างที่เป็นคู่เดินวน เดินวนช้างที่เป็นคู่เดินวน
อ่ามาดูนะคะ ได้กี่คู่นะคะ
เดินวนนะครับที่เป็นคู่เดินวนเดินวน
หนึ่งสองสาม
เดินวนไปทางนู้นน่ะเลี้ยวขวา
สี่นะคะสี่เชือกนะคะ ที่คล้องได้นะคะ
วนไปวนไปหนึ่งรอบเร็วๆ
คล้องได้สี่เชือกนะคะคล้องได้สี่เชือก นี่คือฉากของช้างนะคะ
หยุดหยุดอ่ะเดี๋ยวขอใหม่
ส่วนเด็กๆเรายืนรอนู่นเขาบังหมดล่ะ
จากโคนช้างขอใหม่ครับ
หายหมดล่ะ
ช้างต่อตาม
อ่า เด็กๆอยู่นี่นะคะ เด็กๆ
บอกครับช้างต่อออกครับ
คนอยู่กับแม่บี้นะคะ อยู่กับแม่บี้
ตามไปเร็วเร็ว
สาวปีเรา
เร็วเร็วเร็วฝั่งนู้นอย่าลืมตามด้วยนะครับ
เลิศลักสาวกาละมัง อันนี้อุดมสุขนะคะนี่อุดมสุข <laughs> โอ้ มือนี้พ่อเจ้าบ่เข้ามาใกล้เลยเต ป้าดพ่อเจ้าแม่เนาะไปทางใดว่าตาเจกนี่ว่า ตาเจกหายนะคะ ประกาศหาตาเจกนะคะ
จับคู่
ปล่อยลูกไว้ได้น้ำพ่อบุญธรรมแล้วเอาไว้น้ำพ่อบุญธรรมไปหายอาดลาดเลยพ่อเจกนี่
จับคู่จับคู่แล้วเดินวนจับค
เด็กๆนะคะระหว่างที่เขาเอ่อซ้อมช้างเอ่อฉาก ช้างคล้องอยู่นะคะเด็กๆก็รวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ ว้า <laughs> จะไปทางไหนล่ะฮะบัดนี้ <laughs> อ๋อสองสาวได้มาอยู่ใกล้กันแล้วหุ่นสาวอุ่มกับสาวปี หันตูดใส่กันแล้วนะคะ ถึกใจเพิ่นละเนาะเพิ่นได้อยู่ใกล้กันนี่เนาะ โอ้พ่อพ่อกับเสือสีม่วงลูกสาวกับโบม่วง <laughs> พ่ออ้วน เจ้าเป็นหยังขาเจ้า โอ้ แนวพันขาคือมาเท่แท้ เอายางหล่อรถพันมานี่แหม่
ครับเยี่ยมครับอ่าขอเสียงปรบมือให้ฉากนี้หน่อยครับ สมบูรณ์แบบครับสวยงามมากครับ
ต่อไปเป็นฉากนี้หยัง
จาก ฉาก
สร้างคลองแล้วเป็นฉากร่วมติบัดนี้คือจังได
ต่อไปฉากทะเลช้างนะครับ
บ่เนาะฉากทะเลหลังมูเนาะ
ฉากอย่างเนาะ
อ่าต่อไปฉากทะเลช้างนะครับจะ
ฉากทะเลช้าง
อ่าฉากทะเลฉากทะเลก็ต้องเข้าทุกเชือกกันตัว
นี่เราก็จะทำพิธีนะ
ต่อไปเป็นฉากทะเลนะคะเข้าทุกเชือกนะคะ สาวปีเราก็จะได้เข้านะคะฉากนี้
นะครับอันนี้เราก็ไปแต่งแต้มเอาที่นู่นเอานะครับ อ่าต่อไปทะเลช้างครับทะเลช้างนะครับช้างทุกเชือกต้องออกทุกประตูนะครับฉะนั้น
เอาเด็กๆจะได้ลงเลยนะคะฉากนี้ฉากทะเลนะคะ
ฉากทะเลเพิ่นให้ลงหมด
ทะเล ฉากรวมนะคะลงหมดทุกเชือกนะคะ ปากกระแยงเพิ่นไปอยู่น้ำพีเพิ่นละพุ่น <laughs> เอ้ยกินหอดพีแห้งพูดเพิ่นกอดพีเพิ่นไว้เอ้ย ปากกระแยงหน่อยเอ้ย เดี๋ยวเตรียมตัวลงฉากนะฉากรวมนะคะฉากทะเลนะคะ
เดินทุกเชือกเลยนะครับเดินลงไป
อ้าวตอนนี้ลงไปแล้วนะคะ
อ้อมใหญ่ๆนะครับอ้อมให้เต็มสนามเดินให้เต็มสนามครับเชิญครับ
ช้างฉากทะเลนะคะฉากทะเล นี่สาวปีเฮาอยู่เลาะกับแม่บีนะคะไปกับแม่บี้นะคะ ต่อจากสาวอุ้มนะคะ
พออุ่น
นู่นนะคะจำไว้ด้วยค่ะแม่แม่โบสีม่วงนะคะพ่อเสือสีน้ำเงิน <laughs> ไปแล้วน้ำก้นน้องไปแล้วคุณ ไปแล้วไปแล
ฉากนี้ต้องล้งทุกเชือกนะคะลงทุกเชือก
ว ฉากนี้ทุกเชือกนะคะ ไปแล้วไปแล้ว บัดนี้มองหาเด้อลูกสาวอยู่บ่องใดเด้อบัดนี้เด้อหลายคักเลยบัดนี้คุยนะคะ นี่ ไปแล้วไปแล้วร้อยสี่สิบเชือกนะคะ โอ้ เต็มเลย ปาดเออเชือกนี่แม่คือมาอ้วนมางามแท้นี่แม่ เหมือนช้างป่าน่ะเหมือนอะไรนะที่ช้างป่าที่
แอฟริกาสิ
บอช้างป่าที่ว่าดังๆน่ะแม่
ที่เขา
อวบอวบอยู่แมนที่ว่าอวบอวบมันแม่ที่ชอบออกมาเดินในถนนน่ะเออเหมือนกันเลยอวบมาก
อันโคราชอะนะ
กันชื่อลืออยู่ นี่นะคะฉากรวมฉากรวมนะคะ เออบาลินเนื้อดะ <laughs> พูดอะพูดอะพูดอะ เออ วาลินไหม
รอบนี้ช้างน้อยครับกระจายลงไปกลางสนามมันครบ
เออนี่พายบุญทุ่มนะคะพายบุญทุ่มนี่
สนามทำไมลงแค่นี้
นี่นะคะพายบุญทุ่มพายบุญทุ่มพายบุญทุ่ม
สองร้อยสี่สิบแต่มาไม่เต็มร้อยสี่สิบ
ไปแล้วลงกลางสนามแล
นะครับเราเดิน้ให้เต็มสนามวนนะครับอย่าหยุดวนไป
ว กลางสนามแล้วมาแล้วโบสีม่วงนะคะโบสีม่วง
แต่เดินให้เต็มสนาม ทำยังไงก็ได้ให้มันลงไปในสนามให้มันเต็มนะครับแล้วให้มันวนวนแล้วมันสวยงามนะครับอย่าให้มีช่องโหว่ช่องว่างวนนะครับวนไป
โบสีม่วงมาแล้วโบสีม่วงตามตูดกันมาเลย เออ
นี่หนึ่งรอบอีกสองรอบครับวนไปครับ
โบม่วงโบม่วงตามตูดกันไปแล้ว
ช้างพลายจำไว้นะครับช้างพลายทุกเชือกเมื่อรอบที่สามนะครับให้ท่านไปอยู่ด้านหลังทางนู้นทั้งหมดเลยนะครับ เดินนะครับเดินลงไปเดินลงไปนะครับ อ่านะครับไม่โดนกำลังจะขึ้นแล้วนะอย่าตกใจล่ะนะครับ
ท่ามกลางแสงทองของ แสงทองของความสำนึกรักอันยิ่งใหญ่ ทะเลช้าง
เออหาลูกบ่พอแล้วค่ะอยู่กลางหมู่
ที่ปรากฏอยู่ณ
อ่าเลยนะครับวนไปครับวนอ่าโอเค
แล้ว อ้าวมาแล้วมาแล
นะครับอ่าช้างช้างใหญ่นะครับไปอยู่กองกองหลังนะครับอันไหนหมอบได้
้ว เห็นบ่ค่ะเห็นลูกสาวบ่ค่ะเห็นบ่
นะครับตัวนี้นะครับก็ อ่ะ หมอบหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งสองสามหมอบลงครับ
อ้าวหมอบ เขาให้นอนนะคะนอนหนึ่งนาที
อันนี้หนึ่งนาทีนะครับช้างใหญ่ไม่ต้องหมอบนะ
เออช้างใหญ่ไม่ต้องหมอบให้หมอบแต่ช้างเล็กนะคะ
ช้างไหนที่หมอบไม่ได้ก็ไม่ต้องนะครับเอาเฉพาะช้างน้อยๆนะครับหมอบเนาะนะครับอันนี้ก็แสดงว่าเราทำความเคารพนะครับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ท่านประธานนะครับ
เอ้ แสนคูณเลิศลักนะคะ แสนคูณเลิศลัก
ขอใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับในการถ่ายรูปนะครับรูปกลุ่มบนสูงนะครับ
โอ้สาวปีเฮาหมอบหายละพุ่น เห็นตะโบสีม่วงนะคะนู่นนะคะโบสีม่วง
มุมสูงนะ นะครับ อ่าควานช้างทุกคนก็สง่าผ่าเผยนะครับมองอย่างสวยงามนะครับ
เออนู่นนะคะพ่อสีน้ำเงินนะคะ
ยกไม้ยกงวงยกงวงขึ้นครับยกงวงขึ้นสูงนะครับ
เออพี่อรไทยโอ
โอเค สวยงามมากค้รับครับขอเสียงปรบมือให้ฉากนี้หน่อยครับ
อยู่ใกล้ๆกับพี่อรไทยนะ เย้
ครับผมโอเคครับสวยงามมากทีเดียวครับผมโอเคลุกขึ้นครับ
เป็นฉากที่สวยงามมากนะคะ ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
ขอบคุณครับ โอเค